ผู้อยู่เบื้องหลังครับพี่น้อง นี่นะครับ หลายอย่างแรงนะครับเพิ่นเมื่อยมากเลยนะครับพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากคนจะแบบ อาจจะยังไม่โฟกัสนะครับว่า แผนกนี้เหนื่อยขนาดไหนนะครับนี่ครับพี่ พ่อๆคอนวอยพี่ๆคอนวอยนะครับแผนกลำโพงแผนกจักดนตรีที่อยู่เบื้องหลังนะครับพี่น้องนะ เก็บดนตรีเก็บหยังหลายๆอย่างนะครับเก็บไฟแผนกไฟแผนกเสื้อแดงเก็บเสื้อแดงนะครับพี่น้องเบิ่งแหน่ นี่ครับหลังเต้ยลา แล้วก่อนทำการแสดง เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่คือหน้าที่ของเพิ่นครับพี่น้องมาเบิ่งครับ อันนี้คือลำโพงแล้วก็ พวกไฟนะครับผมที่มันโดนน้ำนะครับ นี่ครับฉะนั้นต้อง ซ่อมเอาไปซ่อมนะครับรอเบิ่งว่ามื้อแลงสิมีหยังตัวใดเสียหายบ่ เราจั่งซ่อมนะครับ นี่ครับพี่น้อง อยู่เบื้องหลังนะครับ กว่าสิเก็บแล้วแต่ละตัวครับพี่น้องกว่าสิเก็บได้ นี่ครับ แผนกลำโพงก็ต้องเก็บไฟ ตู้ลำโพงนะครับ ต้องปี๊ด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 ไปตามคานลำโพงนะครับ นี่ครับ ก็สิเก็บแล้วแล้วก็ลำโพงก็เอาใส่รถนะครับไปเลยนี่ ประมาณนี้นะครับประมาณใช้เวลาประมาณถ้าคนเยอะจะประมาณ2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงเบิ่งพี่เทนของเราผู้จัดการดาราสาวพี่น้อง บ่แม่นเล่นตลกอย่างเดียวเดะเบิ่งแหน่พู้นน่ะ พี่ทางร้านคอนวอยแล้วก็แม่อังกอร์พู้นน่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ อันนี้คือแผนกฉากนะครับ นี่ครับแผนกฉากนะครับ อันนี้คือพี่ซุปเปอร์ของเรานะครับ นี่ครับอยู่แผนกนี้ประมาณมีมาประมาณ40 ปีแล้วนะครับพี่น้อง พี่ซุปเปอร์ นะครับ พี่เทนผู้จัดการ พี่พัฒนากรนะครับ <laughs> ที่อยู่เบื้องหลังอยู่ทำฉากด้วยนะครับพี่น้องเบิ่งแหน่ เพิ่นจักเอาเงินไปไว้ไสเนาะ หลายคัก เฮ็ดหลายแผนกคัก แต่แม่นเฮ็ดหลายแผนกเนาะจักเอาเงินไปไว้ไส ยกลังกางเต็นท์ก็ได้มื้อละ2,000แล้ว ยังมาเฮ็ดกลางอัน ยังมาเฮ็ดอันนี้ เอาไปทุ่มผู้ชายเบิดพะนะ เบิ่งแหน่ นี่แม่อังกอร์ของเรา แม่อังกอร์ของเราทำแผนกนี้มาประมาณ50 ปีแล้วใช่ไหม
มา
กี่ปีแล้ว
เกิดเลย50 ปี
50เหรอ
อะไร
50 ปีแล้วเหรอทำแผนกนี้มา
บ้าเหรอ
อ๋อ
ไม่ค่ะ
คุณน่ะพี่เทนปีนตัวอย่างตัวปีนนะคุณนะครับอันนี้พี่เทนจะเป็นแผนกที่แบบว่า นี่นะครับอันคืออื่นเอาอย่างเอาลวดออกจากฉากนะครับแล้วก็จะมีพี่อังกอร์กับพี่ซุปเปอร์มารอรับนะครับนี่ สิเอาเงินไปไว้ไสพี่น้องเบิ่งแหน่ กางเต็นท์ก็ยกมื้อละ2,000อันนี้อีกโอ้ย1,000มื้อละ3-4,000พู้นน่ะพี่น้องขึ้นฉากก็ได้มาหลายๆกว่าหมู่ บักหลายหนึ่งนะครับพู้นน่ะ เฮ็ดไปจักจ่มหยังพี่น้องปากมอกแมบมอกแมบมอกแมบพู้นน่ะพู้นน่ะจักเพิ่นจ่มหยัง <laughs> สงสัยไล่เงินอยู่มั้งพี่น้อง เออนี่นะครับพี่น้องเบื้องหลังบ่ได้สวยหรูนะครับ แต่ละแผนกนะครับนี่ แป๊บเดียวนะครับใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้แผนกลำโพง
เอาติดคันไปเล่นวะ
พ่อเพิ่นก็กำลังเอาไฟออกนะครับกว่าสิติดได้แต่ละอันพี่น้องกว่าสิสวยงามบนเวทีนะครับ